คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Redskull Channel แล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ฝั่งบพิตรพิมุขนะครับผม ตอนนี้เราอยู่หลังตึกคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดว่าอ่าช่องเรามีความเป็นมายังไงนะครับ แล้วเรามาเจอกันได้ยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ วันนี้อยากถามอะไรผมถามมาได้เลยครับ
ทำไมถึงมาเรียนที่มหาลัยนี้ และทำไมต้องเป็นสาขาการตลาด
ก็ที่เลือกที่เลือกเรียนสาขาเนี้ยเพราะว่า ไม่รู้จะเรียนอะไรเราก็ปรึกษาตอนเราเรียนมมห้ามหกเงี้ยก็เลยถามอาจารย์ถามอาจารย์คนหนึ่งแนะนำให้ไปเรียนการจัดการอีกคนหนึ่งก็ให้เรียนการตลาดถามอาจารย์สองคนอ่ะเขาแนะนำไม่เหมือนกันอ่ะ เราก็ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วเฮียก็เลย วัดดูที่เกรด เกรดของเทอมนั้นอ่ะ บังเอิญการตลาดอ่ะมันได้มากกว่าการจัดการทำไมถึงเลือกเรียน มหาลัยที่นี่ใช่ไหมก็คือ มันใกล้บ้าน
อ๋อนี่ใกล้เองแล้วเหรอ
ใกล้ ไม่คือมันไม่มี <laughs> มันไม่รู้จะเรียนอะไรเว้ยคือแค่อยากเรียนแต่ไม่รู้อยากเรียนอะไรไง
อ๋อเอาเจอการตลาดปั๊บการตลาดเลยอะ
เออ
สำหรับผมแล้วก็ก็คือไม่ได้วางแผนอะไรเลย ทีเนี้ยผมไปเข้าปวชแล้วทีเนี้ยมันมีแค่อยู่แค่สี่สาขาเองบัญชีมีคอมแล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีการตลาดซึ่งผมคิดว่าการตลาดมันง่ายสำหรับผมแล้วแหละเพราะผมไม่ชอบคำนวณพอมาเข้ามหาลัยอ่ะเพิ่งมารู้ว่ามันอ่ะโคตรคำนวณเลยไอ้การตลาดอ่ะคำนวณจัดเลยอะแต่ตอนเราอยู่ปวชคือเรียนอย่างมากแบบคณิตมันเหมือนเขาว่าเขาเน้นปฏิบัติอย่างเดียวอ่ะ
อืมใช่
พวกปวชอ่ะแต่พอเรามาที่นี่คือแบบมันทฤษฎีมากเลยแล้วเราแบบว่ารู้สึกว่า เรา
ตัดรถรถหรือเรือบ้างไอ้เหี้ย
ของผมนะครับก็ทางโรงเรียนเขามีโควต้า เอ็ม โอ ยู มาให้ก็แบบเขาดูกันที่เกรดอะไรเงี้ยผมก็เลยกลับไปถามพ่อแม่ว่าแบบ โอเคไหมถ้าเรียนมอนี้สาขานี้อะไรเงี้ย พ่อแม่โอเคผมก็เลยแบบโอเคงั้นผมก็เข้าโควต้าเลยมันก็ ง่ายๆเลยผมไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนั้นใช่ผมก็เข้ามารอบที่สองมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่เข้าเลย
เฮ้ยแต่พี่เข้ารอบแรกเลยนะ แบบเข้ารอบแรกเลย
อืม
ปกติปั๊บยื่นยื่นวีเน็ตไปเราวีเน็ตเราสูงอยู่แล้วไงเราก็ผ่านทีนี้เราเข้ามาเราก็แค่สอบสัมภาษณ์อย่างเดียวก็ได้เข้ามาเรียนเลยแล้ว
ผมแม่งไม่ไม่ผ่านทุกรอบอะมาผ่านรอบที่สี่เหี้ยกูนึกว่าจะไม่มีมหาลัยเรียนแล้ว
อ๋อ
ไปนะเป็นคำถามที่สองนะครับ บอกความรู้สึกหลังรู้ว่าสอบติดหน่อยครับ
รู้สึกดีใจนะครับตอนแรกเพราะว่าเออคุณพ่อเคยมาศึกษาที่นี่แต่อยู่อ่าแผนกสิ่งทอพ่อพี่เคยเรียนที่สิ่งทองอ่ะ
อ๋อ
เหมือนกับว่าพ่อก็เรียนลูกก็เรียนอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าผ่านอ่ะคือแม่งโคตรโคตรดีใจอ่ะเพราะว่ามันรอบสี่แล้วอ่ะ <laughs> จัดปาร์ตี้ทุกอย่าง
จัดปาร์ตี้
จัดปาร์ตี้ทุกอย่าง
ยิปปี้เลยนะ
ยิปปี้เลยยิปปี้เลย
ก็พอได้มหาลัยมันก็มันก็พ่อแม่ก็แบบปล่อยเลยแบบเขาแบบตามใจแบบลูกมีมหาลัยไม่เหมือนตอนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้แบบตอนช่วงเรียนครับแม่เขาจะแบบจะได้มหาลัยไหมจะมีมหาลัยเรียนไหมอะไรเงี้ย
กดดันเนี่ย
เออแบบเขาเขาซีเรียสแทนเราอะแต่เราไม่ซีเรียสอะไรเลยอะ
แต่เขาเป็นห่วงเราไง
เออเขาเป็นห่วงแต่เราก็เออพอได้มหาลัยเขาก็แบบปล่อยทุกอย่างอยากเล่นเกมทำอะไรเล่นไปเลยแบบโอ้โห
ไปไปมามาปล่อยนู่นปล่อยนี่ก็ใจแตกเลยอะ
ตอนนี้ก็ตามนั้นเลยเละ
ความรู้สึกแรกใช่ไหมที่ได้เข้ามาเรียนอ่ะ
หลังจากที่มาเรียนแล้วอ่ะ
อ๋อที่มาเรียนมันก็ แรกๆมันก็ยังแรกๆมันก็ยังงงอ่ะ <laughs> งงงๆอยู่อ่ะเฮียเราโตแล้วเหรอวะเรียนมหาลัยเลยนะเว้ย
ก็ความรู้สึกแรกที่เข้ามานะครับก็ดีใจอ่ะโหมีใส่ไทมีตาตาลาดใช่มันดูแบบ
เออ มาดูโตนะ
มันเท่อะเออมันโตอ่ะคือพอใส่มาวันแรกออกจากบ้านมานี่แบบว่ายืนกอดอกอยู่หน้าบ้านเลยยืนอย่างเงี้ย ให้คนแถวบ้านดูอ่ะ
สำหรับผมก็รู้สึกยังไงมันต้องหาเพื่อนใหม่อ่ะเราต้องเริ่มรู้จักกับคนใหม่ก็จะรู้สึกแบบคุยต้องทำความรู้จักกันใหม่มันยากนิดนึงช่วงแรก
คือเออเรา
ปรับตัว
เออเออ
มันมันยากสำหรับคนที่แบบว่าคนคนแบบเข้าหาคนอื่นไม่ค่อยเก่งเงี้ยเอ้ย
เออ ใช่ใช่คนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยแบบ
รู้จักกันได้ยังไง แล้วถ้าย้อนกลับไปได้จะอยากรู้จักกันอยู่ไหม
รู้จักกันได้ยังไงถ้าย้อนกลับไปได้จะรู้จักกันอยากรู้จักกันไหมก็ มันต้องอยากรู้จักแหละแต่รู้จักกันได้ยังไงก็มันจะมีช่วงรับน้องอะไรเงี้ยมันก็เป็นกิจกรรมที่แบบได้ทำร่วมกันได้อยู่ได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ย แบบมันจะไม่ได้แบ่งแยกอะไรกันมันจะแบบรวมกันในสาขาก็แบบได้สนุกได้เฮฮาด้วยกัน เศร้าด้วยกันนิดนึง
เศร้าอะไรวะ
ว้างอยู่นั่นแหละ
อ๋อนี่เองแอบร้องไห้ไปเนี่ยตอนนั้นนะ
ทีนี้เขาเต้นให้ดู
ก็ <laughs> รู้จักกันได้ยังไงก็ตอนแรกเข้ามาวันแรกเลยนะรู้จักกัดก่อนคนแรกเพราะว่า ตอนแรกอยู่กลุ่มเดียวกันเลยเขาเออเป็นเศษเป็นเศษห้องเลยคือไม่มีใครแล้วอ่ะ หลังจากวันนั้นวันหนึ่งก็มาเรียนที่อ่าตึกแปดสิบตอนนั้นวิชาอะไรจำได้ปะ ที่เรารู้จักกันวันแรกอ่ะ
ภาษาไทยป่าวะ
หน้าห้องน้ำปั๊บเจอฮุยเจอซันแล้วก็ปอนทีแต่ปอนไม่อยู่นะตอนเนี้ย
เขาไปอ่อยผู้ชาย
ก็คือ เออไปอ่อยผู้ชายอยู่ตอนแรกเจอกันยังแมนๆอยู่เลย <laughs> เพราะว่าอ่าฮุยถามนะครับว่าเออไปแบบว่าเข้าห้องน้ำเปล่าผมก็ไงดีว่าจะพูดได้ปะ
เออชวนไปเข้าห้องน้ำเฉยๆแหละ
เออชวนเข้าห้องน้ำเฉยๆอ่ะก็เลยรู้จักกันประมาณนั้นแหละไม่
ส่วนผมก็ จะรู้จักกับไอเกมไอคนที่อยู่หลังกล้องเนี่ยเรียนเออหลังกล้องเพราะว่าเรียนด้วยกันมาตั้งแต่มปลายแล้ว แต่ทีนี้พอเข้ามหาลัยใช่ไหมรู้จักครั้งแรกก็น่าจะเป็นไอฮุยเพราะว่า วันนั้นเหมือนเขาให้เราไปรับติ้งหรือรับอะไรวะรับเข็มอะหรืออะไรทุกอย่างอะไอฮุยมันนั่งหลับหลังกู <laughs> มาหลับหลังมาพิงกูบอกเอ้ยโทษนะเพื่อน
โทษนะพี่
เรียนสาขาอะไรอะ บอกการตลาดเอ้ยการตลาดเหมือนกันเลยอยู่ห้องไหนเนี่ย ห้องห้องสามขีดอะไรวะหนึ่งขีดสองบอกเออห้องเดียวกันเดี๋ยวกูนอนแป๊บนึงนะเพื่อน แล้วก็พิงหลังกูต่อมาเรียนด้วยกันแล้วก็จะมีฮุยนี่แหละ แบบเออเราเคยเห็นหน้ากันตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วก็อยู่ด้วยกันเลยนั่นแหละก็เลยรู้จักกันมาจนถึงวันนี้และเรียนมันก็เป็นกลุ่มเดียวกันมาอย่างเงี้ยมันก็เลยใช่มันก็เลยรู้จักกันมาได้
อืม อยู่อย่างเงี้ยมาเลยอ่ะอยู่กันมาสามปีแล้วอ่ะจะจะสี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว คำถามต่อไปเลยสัตว์
สาวสาวสาขาไหนคิดว่าสวยที่สุด
โอ้กูให้คุยเลย
เอ้ยคุยห้ามต้องให้ท่านประธานคนแรกขอร้อง
ประธาน
ประธานกามนะ
โอ้ยฟัง
เออ
<laughs> พูดไม่ถูกอ่ะ
เรื่องไม่ถูกเลยเหี้ยกูก็ชอบทุกคนเลย
ไม่มีแหละ
เออถ้าเราเห็นบ่อยก็คงจะไม่พ้นตรงอาร์ตอิงเพราะเรานั่งอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยเราอยู่แถวนี้
แต่เราพูดชื่อไม่ได้เป็นอันตรายต่อเรา
เออใช่เขาสาขา
เป็นอันตรายต่อสมาคม
อืม
แต่คุณมีวับทุกคน
<laughs> เออพี่ว่าสาขาไหน
มีโรงแรมนี่คือแบบว่ามาเห็นตอนหลังเลยตอนแรกอาจริง
ชอบชุด
เออคือแบบชุดเขาแบบมีระดับอ่ะคือเขาจะมีผูกโบอะเนาะสีแดงๆเล่นหมูอ่ะเหมือนว่าเต็มยศอ่ะเขาจะใส่ชุดเรียบร้อยเต็มยศแล้วก็ดูดีมีระดับประมาณนี้ทางโรงแรมก็น่ารู้ๆอยาก
เออเออแต่ตัว
<laughs> น่าน่าจะรู้ๆอยู่อ่ะคือแบบ
ลิ้นพันเลย
น่ารักมากลิ้น
อันนี้ชอบอาจารย์ครับ
<laughs> มึงอะชี้ให้กูดู ไม่ได้มองว่าสาขาไหนเป็นหลักว่าอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองไปเรื่อยแหละเราก็มองทุกคนนะมันจะมีคนสะกิดสะกิดบ่อยบ่อยจัด ทานหุย <laughs> คือแบบว่าสะกิดกันอย่างเงี้ยพี่สะกิดแล้วหันแล้วหันแล้วแล้วแล้วแม่งมองถูกคนด้วย
รู้ใช่ไหม
เหมือนแม่งรู้กันอะสะกิดมานิดนึงบางทีก็เดินเฉียดปุ๊บเอ้ยมันเดินแปลกๆหันมามองอ๋อ
อะไรเงี้ยซันสามนาฬิกาซันสามนาฬิกา
ไป
ชอบเรียนวิชาไหนมากที่สุดที่คิดว่าง่ายที่สุดอะวิชาที่ง่าย
อยากเรียนไอ้นี่ค้าปลีก
อืม
ที่เราเรียนกันอยู่อ่ะอยากเรียนเพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้จัดร้านอ่ะ มันมีกิจกรรมให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เซ็งอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันก็ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหม
อ๋อ ไม่มีโอกาสได้ทำ
เออปีหนึ่งปีสองเนี้ยเราเห็นรุ่นพี่ทำมันเออมันน่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำบ้างแต่พอมาขึ้นปีสามแม่งโควิดอะไรต่ออะไรเรียนออนไลน์งานก็ไม่ทำ อะไรเงี้ยก็ไปทำทำอย่างอื่นแทนเลยไม่ได้จัดร้านอะไรอย่างเงี้ยเออเสียดายอยู่แต่อยากเรียนนะ
นึกว่าดีใจนะเนี่ย
นั่นแหละ เออเออมันมันก็แอบดีใจอยู่เหมือนกันแต่มันก็มันก็อยากทำไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
ครับผมก็วิชาที่เรียกว่าแบบชื่นชอบที่สุดดีกว่าที่เราเรียนแล้วแบบเราสบายใจนะก็คือเฮ้ย
บัญชี
แม่นั้นไม่สบายใจเลยอะ เหงื่อแบบว่า
พูด
พูดแล้วปวดใจเอออ่ะมีผลกระทบไม่เอาไม่เอาชื่นชอบก็คือเป็นตอนปีหนึ่งนะครับเป็นวิชาการจัดการนะครับคือมันไม่ใช่วิชาของสาขาเราหรอกตอนปีหนึ่งก็จะมีแบบเรียนรวมบ้างอะไรอย่างนี้ชอบอย่างก็คือคือไอ้มี
ห้องอื่นสาขาอื่นไปเรียนด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่เขาสอนการจัดการไว้ก็เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาฟังเหตุผลนักศึกษามากอ่าช่วงนั้นผมต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอยู่บ่อยๆทุกอาทิตย์ก็ซึ่งจะเป็นวันจันทร์ของทุกอาทิตย์ คือจะ คือจะแทบไม่ได้เจอหน้าอาจารย์เขาเลยแล้วซึ่งพอเราติดต่ออาจารย์ไปอาจารย์เขาบอกว่าเออคือให้เราส่งใบลาได้แล้วเขาฟังฟังแล้วแบบเขาเข้าใจเราอ่ะไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเออ อยากหยุดก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยเรามีใบรับรองแพทย์แล้วเราแบบเหมือนเขาเชื่อใจนักศึกษาเลยแบบชอบอาจารย์คนนี้เป็นพิเศษครับผม
ผมชอบอะ digital content นะเพราะแบบว่า ถึง
เอาเกรดชัวร์
ไม่ใช่ <laughs> คือเอ้ยมันเป็นมันเป็นวิชาที่แบบว่า ถ้าวันหนึ่งเราอยากทำ YouTube อะไรเงี้ย มันได้ใช้ในอนาคตอะมันได้ใช้ถึงอาจารย์บอกข้อผิดพลาดมามันก็ดีมันก็แบบเรามาปรับใช้ในอนาคตถ้าเราจะทำได้
อืม
มันดีกับเราอะถ้าเรายิ่งพลาดเยอะก็ยิ่งดีอาจารย์ยิ่งติยิ่งดีอยู่แล้วอะเราจะได้ไม่พลาดในคลิปที่เราจะทำจริงๆถ้าวันหนึ่งเราจะทำอะ
ตีมากเกินไปก็เริ่มไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคครับอาจารย์ ชอบครับวิชาเนี้ย
ไอ้เหี้ยกัดฟันพูดเลย
เออ
คือแบบว่าดีใจนะที่แบบว่าได้ทำตอนแรกอะคือเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้เปล่า
เฮ้ย อืม ใช่ อ่า
ถ่ายมาแรกๆเราก็ยังกลัวกล้องแต่พอเราหลังๆ อี พี หลังๆเราเนาะเราก็แบบว่าค่อยๆพัฒนาคืออาจารย์ด้วยแล้วเราก็ไปศึกษาเองด้วยทำทำไปก็ไม่คิดว่าแบบรู้สึกเหมือนชอบเหมือนกันนะอย่างที่ตัดคลิปอะแบบแรกๆอะคือเราทำไม่เป็นเลยเราได้มีโอกาสได้ทำงานได้ศึกษาอย่างเงี้ยแล้วคุยได้ก็มาพูด
ใช่ใช่ อืม
สร้างแรงบันดาลใจให้เห็นภาพเลยเฮ้ยพี่ถ้าเราทำนะโห
ใช่
อาจจะดังได้นะถ้าเกิดจบวิชานี้ไปเราไปทำกันเองไหมผมอยากทำโหตอนนั้นแบบว่าไฟลุกท่วมตัวเลยโหไฟมาเลยตอนนี้เริ่มเบื่อแล้ว
ใช่แต่แต่ที่ที่จะทำมันจะเป็นคลิปแนวแบบว่าเที่ยวหน่อยๆนะหรืออาจารย์อยากดูก็
เออ
อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่า
อันนี้อันนี้พูดเอาเกรดแล้ว
อ่า
ดูตั้งแต่ อี พี แรกๆหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ยแต่ละคนมันพูดได้เยอะขึ้นนะ
ใช่พัฒนาพัฒนาขึ้นเยอะ
แต่ละคนตอนแรกไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ใช่กลัวกล้องสั่นหมดอะกว่าจะพูดได้นี่ตัดไม่รู้กี่รอบแล้ว
ตอนนี้พูดพอพูดได้ก็พูดไปเรื่อย
<laughs>
คำถามต่อไป
อ่า
คิดว่าที่เรียนมาเนี่ยวิชาไหนเรียนยากที่สุด
สำหรับผมอะบัญชี <laughs> สามปีมาละ แม่งยังไม่ผ่านเลย <laughs> โรงเรียนมาสองสามรอบแล้วอะยังยังติดกับบัญชีเนี่ยนะครับผม
อืม วิชาที่ยากสุดก็ จะเป็นคำนวณทุกวิชาเลยคำนวณทุกวิชาจริงคือแบบเบื่อ
มันไม่ใช่ทางใช่ไหม
อืมมันไม่ใช่ทางเราอะ
วิชาเดียวเลย บัญชี
เหมือนกัน
บัญชีเหมือนกันบัญชีบัญชีการเงินนี่แหละ ภาษีด้วย มันไม่ใช่ทางอ่ะคือ เราก็เข้าใจแหละเขาอยากให้เราเรียนอ่ะแต่ว่าเราเราเราไม่ไหวว่ะบัญชีอะเรียนผ่านแล้วแต่ว่า ก็ลืมอยู่ดีอ่ะ ทำไม่ได้อะ
เป็นว่าเศร้าอ่ะ
เออไปว่าเอาไปว่าเศร้า
เศร้า อ่ะก็คำถามต่อไปนะครับ ความทรงจำที่ประทับใจที่สุดในรั้วมหาลัยตั้งแต่เรียนมา
ความทรงจำที่ประทับใจก็ คงจะเป็นเวลาได้ทำงานกลุ่มได้จัดบูธจัดอะไรด้วยกันเนี่ยมันจะมีความสนุกอยู่ในนั้นน่ะต้องแบบทำให้เพื่อนหัวเราะถ้าเพื่อนเครียดอยู่ต้องหาอะไรให้เพื่อนหัวเราะอ่ะ
บางทีก็หาให้เพื่อนเครียดด้วยเพื่อนกลุ่มอื่น
เออ
<laughs> ไปเจาะลูกโป่งเขาเฉย
ใช่เรากลุ่มเราห้ามเครียดเราต้องมีความสุขเลยผมชอบเวลาทำงานกลุ่มนั่นแหละมันได้คุยได้เล่นกัน
อืมความทรงจำก็คือแบบได้อยู่กับเพื่อนได้อยู่กับทุกคนในมอนะครับมีความสุขทุกตอนนะครับที่ตั้งแต่เข้ามาแล้วรู้จักกันเลยก็มีความสุขทุกอย่างเวลาทำงานกลุ่มหรือจะไปไหนมาไหนด้วยกันมันมันคือความทรงจำที่ดีสำหรับเรานะครับทุกอย่างเพราะยิ่งวันหนึ่งอ่ะคือถ้าเราไม่ได้เรียนที่นี่แล้วอย่างเงี้ยเรามานั่งดูอะไรย้อนหลังอ่ะคือมันย้อนเวลากลับมาไม่ได้แล้วชีวิตวัยรุ่นอ่ะคือมันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเลยมันไม่มีย้อนกลับมาแล้วครับ
เหมือนเป็นช่วงสุดท้ายที่ได้ได้เรียนใช่ไหม
ใช่ ใช่มันเป็นมหาลัยนี่คือเหมือนช่วงวัยรุ่นช่วงสุดท้ายแล้วก็คืออยากเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่แบบอยู่อยู่กับเพื่อนอยู่กับในมอเนี่ยให้มากที่สุด
งานกลุ่มหรือว่าเลิกเรียนมาก็นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกมันก็เหมือนแบบเราเรียนเสร็จเราอารมณ์เหมือนแบบขี้เกียจกลับบ้านอะเราก็อยู่มอเราเนี่ยแหละนั่งเล่นหาอะไรทำไปบางทีทำงานแล้วก็ทำกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละบางทีมันก็จะมีกิจกรรมของสาขาด้วยใช่ไหม
ใช่
เออมันก็มันก็สนุกดีมันก็เหนื่อยดีสนุกดี
ได้ทำร่วมกันแบบทั้งสาขาเลยอะ
เออ ใช่เต็มไปหมดเดินกันเบียดเลย
<laughs> เดินกันเบียด
คำถามสุดท้าย อยากบอกอะไรกับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่สาขาการตลาดไหมครับ
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะเข้ามาสาขาการตลาดครับแนะนำก่อนนะครับว่าเออเราเราชอบจริงๆหรือเปล่าในสาขานี้นะครับเราอยากจะมาสายนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนน่ะไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยคือเรียนจบปั๊บเห็นสาขาแล้วก็เข้าตามเพื่อนบ้างเข้าตามพี่บ้างจะเข้ามาเนี่ยคือเราต้องดูให้ดีๆเราจะเรียนอะไรเราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรเพราะบางครั้งอะเราเรียนมามันมันเสียดายนะเราเรียนทั้งทีนึงอะเพราะถ้าเกิดสมมติเราชอบวาดรูปเรามาเรียนการตลาดเนี่ย เราจะต่อยอดในชีวิตข้างหน้ามันยากมาก น้องๆคนไหนที่สนสนใจจะเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับผมอ่ามีพี่ๆคอยต้อนรับอยู่ครับผม
พูดพูดเรื่องดีๆแล้วตะกุกตะกักเลยอะ <laughs> ก็มาเรียนเลยเพราะว่าการตลาดอะมันหางานรู้สึกว่าหางานง่ายกว่ามันเหมือนแบบทำงานได้หลายอย่างมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างที่พี่บอกอะว่ามันต้องบางคนมันก็ต้องชอบใช่ไหม
บางอย่าง
เออบางคนก็ต้องชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งอะเรียนมาสองปีแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ชอบมันไม่ใช่มันก็ออกจากออกจากที่นี่ไปเรียนอีกที่หนึ่งมันก็เหมือนไปเริ่มใหม่อะมันโอนหน่วยกิตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเสียเวลาไปสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าให้ตากล้องไอ้ยให้ไอ้การมาพูดบ้างดีกว่า
เออมา
ไอ้การมาพูด
แนะนำดิ
แนะนำสาขาดิ
เดี๋ยวนะมานี้แล้วก็นั่นแหละครับ ก็ติดตามได้ที่เพจของมหาลัยการรับสมัครต่างๆนะครับ แค่นี้แหละครับ ฝากด้วย
ครับผมก็ได้ฟังกันแล้วนะครับ เรื่องราวของพวกเราและความเป็นมาของพวกเราแต่ละคน แล้วก็เกี่ยวกับว่าเรามารู้จักกันได้ยังไง มันเป็นเพราะว่าสาขาการตลาดเลยแหละ เพราะมันมีทุกวันนี้เพราะว่าสาขาการตลาดเลยเราถึงมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบพวกเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจได้โดยการที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจของเราในการทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนกันนะครับผม สวัสดีครับ
ครับผม